ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขนมปังชาเขียวค่ะ ก็ ปกตินะคะ เราทำขนมปังเนี่ยอาจจะใช้เวลานานใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ นอกจากขนมปังแล้วก็เค้กโดยทั่วไปแล้วนะคะ French bread หรืออะไรก็ตามนะคะ เราอาจจะเบื่อแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาทำรสชาติใหม่ๆกันนะคะ ก็คือขนมปังชาเขียว ขนมปังชาเขียวเนี่ยในสูตรนี้นะคะ นอกจากจะ เป็นชาเขียวแล้ว เรายังทำเป็นขนมปังรสกาแฟหรือว่าเป็นรสโกโก้ก็ได้นะคะ โดยที่เราสามารถเปลี่ยนจากผงชาเขียวเป็นผงโกโก้ หรือว่าเป็นผงรสชาติต่างๆนะคะ ตามที่เราชอบ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบก่อนนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ใส่แป้งขนมปังลงไปในหม้อของเรานะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมของแห้งนะคะ ตัวต่อๆไปนะคะ ก็คือมีชาเขียวค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ก็เนยนะคะ นมผงค่ะ เกลือนะคะ ตามด้วยส่วนที่เป็นน้ำนะคะ วันนี้เราใช้น้ำเย็นนะคะ ช่วยในการทำขนมปัง ให้ฟูแล้วก็เบามากยิ่งขึ้นนะคะ น้ำเย็นใช้ปริมาณ 200 ml นะคะ เทลงไปรอบๆอย่างนี้นะคะ เท่านี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมยีสต์ที่ด้านบนนะคะ เราใส่หม้อลงไปในเครื่องทำขนมปังของเราก่อนนะคะ แล้วกดเลือกโปรแกรมนะคะ เลข 2 นะคะสำหรับเมนูของ Fast Mode นะคะ จากนั้นเราก็ เทยีสต์ที่ด้านบน แล้วก็กด Start แค่นี้ค่ะ เราก็รอขนมปังชาเขียวนะคะ ร้อนๆได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำขนมปังชาเขียวกันนะคะ เราใช้เวลาไปทั้งหมด 2 ชั่วโมงนะคะ เป็น Fast Mode เราก็จะได้ขนมปังนะคะ ร้อนออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำออกจากหม้อนะคะ หลังจากที่เราพักไว้ให้ คลายร้อนแล้วก็ให้พออุ่นนะคะ เราก็ออกมา นี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะนำมาหั่นผ่าครึ่งนะคะ ค่อยๆหั่นไปรอบๆนะคะ สี่เหลี่ยมรอบขนมปังแบบนี้ค่ะ ให้เหลือโครงด้านนอกไว้นะคะ แล้วก็หั่นขนมปังข้างในนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า แล้วก็ทาด้วยเนยละลายนะคะ หลังจากที่เราทาเนยจนทั่วขนมปังแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะทำให้กรอบมากยิ่งขึ้น เราจะเอาเข้าเตาอบ Panasonic นะคะ โดยใช้ฟังก์ชัน Double Grill ค่ะ ช่วยให้ขนมปังของเราเนี่ยกรอบทั่วๆกันทั้งหมดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกลับด้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเข้าเตาอบกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจาก7นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าขนมปังของเราเนี่ยจะกรอบแล้วก็น่าทานแค่ไหน ค่ะ หลังจากที่เราอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนมปังของเราจะออกมาเป็นหน้าตายังไง ขนมปังชาเขียวที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นขนมปังกรอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแก้วจะจัดเสิร์ฟให้ดูนะคะ ว่าเราจะทำเสิร์ฟในรูปแบบไหน ก่อนอื่นนะคะ เราใช้ วางตัวโครงของขนมปังก่อน แล้วก็ ใส่ขนมปังที่เราโทสไว้นะคะ เข้าไปข้างในแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟคู่กับไอศครีมนะคะ แล้วตามด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยถั่วนะคะ รอบๆเลย แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งค่ะ ค่ะ นอกจากที่เราจะทำเป็นรสชาติที่เป็นชาเขียวนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเรายังสามารถ create เป็นรสชาติอื่นได้ อย่างเช่นช็อกโกแลต หรือว่าจะเป็นถั่วแดง หรือว่าเป็น กาแฟก็ได้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ
Panasonic.